สรุปให้ Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า วิเคราะห์งบการเงินสำหรับการซื้อขายหุ้น หนังสือเกี่ยวกับปรัชญาการลงทุนดีๆนั้นมีเยอะมาก แต่หนังสือที่บอกวิธีการตรงๆและอ่านเข้าใจง่ายนั้นมีน้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือวิชาการที่มันยากยาวเยอะ บางทีอ่านไปก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไง หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้เขียนขึ้นมาเพื่อจัดการปัญหานั้น คือทำให้ดูยกตัวอย่างให้ทำ เห็นเคสจริงชัดๆ โดยเริ่มจากการดูสรุปงบการเงินง่ายๆ ยังไม่ต้องรีบไปดูงบเต็ม ถ้าเราดูของง่ายๆ เข้าใจได้ การจะศึกษาต่อไปย่อมง่ายขึ้นมาก ถ้าหากใครต้องการเห็นการอ่านสรุปงบจริงๆ เห็นวิธีประเมินชัดๆ และปูพื้นฐานความรู้ทางการเงินสำหรับลงทุนในหุ้นต่อไป หนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่ใช่สำหรับคุณค่ะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดย Tax School นำเสนอการ์ตูนความรู้ทางการเงินการลงทุน หุ้น อสังหาริมทรัพย์ โดยการเขียนหนังสือ เว็บไซต์ taxschool.com และ Facebook Page Tax School ค่ะ เริ่มกันที่วิเคราะห์งบการเงินอย่างแรกนะคะ คือหน้าสรุปงบการเงิน ซึ่งการที่จะเข้าไปดูหน้าสรุปงบการเงินได้ จะต้องเข้าไปที่ www.set.or.th และใส่ชื่อหุ้นที่เราต้องการจะรู้งบการเงินค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของคุณเลยนะคะ ว่าคุณกำลังสนใจหุ้นตัวไหนอยู่ ให้ใส่ชื่อหุ้นเข้าไปในช่องค้นหา พอเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปตรงหัวข้อที่ขึ้นว่า งบการเงิน แล้วให้คลิกเข้าไปในงบการเงินค่ะ พอเราคลิกเข้ามาในงบการเงินแล้วเนี่ยเขาจะมีหัวข้องวดงบการเงินณวันที่ แล้วก็จะแบ่งเป็นงบปี 61 62 63 64 65 ให้เราเทียบว่างบการเงินของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ก็จะมีพวกสินทรัพย์ หนี้สิน ส่วนของผู้ถือหุ้น กำไร รายได้ ROA ROE PE PBV อะไรพวกเนี้ยค่ะ ที่เป็นอัตราส่วนพื้นฐานของหุ้นเนี่ย เราสามารถดูได้จากหน้านี้ หน้าเดียวได้เลยที่เป็นสรุปหลักๆของหุ้นตัวนั้น พอเสร็จแล้วเราจะไปต่อกันที่การวิเคราะห์งบดุลนะคะ งบดุลคืออะไร งบดุลเป็นงบการเงินที่แสดงสถานภาพทางการเงินของธุรกิจในวันสิ้นงวด โดยงบดุลนี้เนี่ยจะประกอบด้วยส่วนสำคัญ 3 ส่วน คือสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ ผู้ถือหุ้นหรือเจ้าของกิจการและบุคคลภายนอก สามารถที่จะทราบถึงฐานและความมั่นคงของธุรกิจได้จากงบดุล โดยเฉพาะเจ้าหนี้สามารถทราบว่าธุรกิจนั้นเนี่ยจะอยู่ในฐานะที่ชำระหนี้เมื่อครบกำหนดได้เพียงใด เช่น สามารถวิเคราะห์เพื่อทราบสภาพคล่องของธุรกิจนั้น ซึ่งจะทำให้เราทราบถึงความสามารถในการชำระหนี้ได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ งบดุลยังแสดงให้เห็นผลการดำเนินงานของธุรกิจตั้งแต่เริ่มกิจการ เนื่องจากรายการต่างๆ แสดงตัวเลขในแนวสะสมทำให้เราทราบแนวโน้มของรายการต่างๆ ที่มีอยู่ว่าเป็นไปในทางเพิ่มขึ้นหรือลดลง รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างรายการหนึ่งกับอีกรายการหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะชี้ให้เห็นว่าธุรกิจมีสถานภาพเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างค่ะ ซึ่งสมการของงบดุลน่ะที่หลายๆคนอาจจะรู้นะคะ คือสินทรัพย์ หนี้สินรวมกับส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ ถ้าหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยรวมแล้วได้เท่ากับทรัพย์สิน นั่นเท่ากับว่างบของบริษัทเนี้ยมีความเท่ากัน มีความงบดุลตามชื่อ แต่ถ้าเอา2อันนี้บวกกันแล้วเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับทรัพย์สิน นั่นแสดงว่างบของบริษัทเนี้ยมันไม่มีความสมดุลกันแล้วค่ะ อาจจะมีหนี้เยอะเกินไป หรืออาจจะมีส่วนของผู้ถือหุ้นน้อยเกินไปอย่างเงี้ยก็ต้องวิเคราะห์พิจารณากันอีกทีในการลงทุน ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นงบมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในงบการเงินรวมของหุ้นตัวนั้นนะคะ แต่เราควรจะรู้ว่ามูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยมันคืออะไร สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นบรรทัดที่หลายคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ ดูตัวเลขคงที่ไม่มีอะไรหรอก แต่จริงๆแล้วสิ่งนี้มันก็บอกถึงสุขภาพบริษัทได้เหมือนกันนะคะ มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วแปลว่าอะไร ก่อนอื่นเนี่ยเราควรจะทบทวนคำหนึ่งคือทุนจดทะเบียน ทุนจดทะเบียน บวกกับกำไรสะสมจะเท่ากับทุนนะคะ ทุนจดทะเบียนก็คือเงินของตัวเราเอง กำไรสะสมคือเงินจากการธุรกิจ เอามารวมกันแล้วเนี่ยจะได้เท่ากับทุน ซึ่งทุนจดทะเบียนคือเงินที่บริษัทใช้ลงทุนเพื่อก่อตั้ง อาจจะเป็นเงินสดของผู้ก่อตั้งเอง หรือว่าเงินจากผู้ถือหุ้น ทีเนี้ยผู้ที่อยากถือหุ้นก็ต้องใส่เงินลงทุนเข้าไปค่ะ เป็นตัวเลขสมมติแบบง่ายๆนะคะ เช่นหุ้นละ 100 บาท จำนวน 10,000 หุ้น ทุนจดทะเบียนก็คือ 1 ล้านบาท มีผู้ถือหุ้น 5 คน แบ่งกันคนละ 2,000 หุ้น 2,000 หุ้นคูณ 100 บาทต่อหุ้น แสดงว่าแต่ละคนน่ะจะมีหุ้นอยู่มูลค่า 200,000 บาท แล้วทั้ง 5 คนน่ะชำระเงินค่าหุ้นเต็มจำนวน 1 ล้านบาทเนี้ยก็จะเป็นมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว ซึ่งแปลเป็นภาษาคนก็คือมูลค่าหุ้นที่ผู้ถือหุ้นจ่ายเงินมาให้บริษัทแล้วนั่นเองค่ะ สรุปก็คือมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยมันจะมากกว่าหรือเท่ากับทุนจดทะเบียนนั่นเอง ซึ่งการที่ทุนจะเพิ่มขึ้นได้นั้นมาจาก2ปัจจัยนะคะ คือบริษัทเรียกเก็บเงินจากผู้ถือหุ้นมากขึ้น หรือว่าบริษัททำกำไรได้มากขึ้น ถ้าหากคุณเป็นนักลงทุนเนี่ยคุณอยากให้ทุนเพิ่มเพราะปัจจัยไหนมากกว่ากันคะ แน่นอนว่าเราคงไม่อยากลงเงินเพิ่มหรอกถ้าไม่จำเป็น ดังนั้นมันจะดีกว่าหากบริษัททำกำไรได้แล้วนำมาโปะทุน ถ้าหากเราไปดูงบนะคะ เราสามารถดูเทียบกันได้ระหว่างทุนกับมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว การที่ทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นเรื่องดี หากมองภาพกว้างนั่นแปลว่าสินทรัพย์ส่วนใหญ่ที่บริษัทครอบครองมาจากเงินของบริษัทนั่นเองค่ะ แต่เมื่อเรารู้ว่าทุนสามารถเพิ่มขึ้นได้จาก2ปัจจัย เราก็ย่อมอยากให้ทุนเพิ่ม เพราะกำไรมากกว่ามูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว ถ้าหากเพิ่มจากกำไรนะคะ เราจะเห็นว่ามูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว มีมูลค่าคงที่ในทุกๆช่วงเวลา ดังนั้นตัวเลขที่คงที่ของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วถือเป็นเรื่องดี เพราะหมายความว่าบริษัทไม่ได้เรียกเงินจากผู้ถือหุ้นเพิ่ม ก็สามารถเพิ่มทุนตัวเองได้ด้วยการทำกำไร แสดงว่าบริษัทเติบโตได้ด้วยตัวเองค่ะ เมื่อมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าบริษัทเรียกเงินจากผู้ถือหุ้นเพิ่ม อาจจะเป็นเพราะบริษัทมีเหตุให้ต้องลงทุนเพิ่ม แต่เงินไม่พอเลยต้องขอเพิ่ม ในทางตรงกันข้ามนะคะ แม้ว่ามูลค่าที่เรียกชำระไม่ได้ลดลง แต่ทุนกลับลดลง นั่นก็แปลได้ว่าบริษัททำกำไรได้น้อยลง หรือว่าขาดทุนนั่นเอง สรุปแล้วทุนเพิ่มขึ้นนั้นเป็นเรื่องดี แต่เราต้องเจาะลึกลงไปว่าทุนที่เพิ่มขึ้นมามาจากกำไรหรือเงินนักลงทุน หากมาจากกำไรมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วจะไม่เพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้ามาจากมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว ก็แสดงว่ากำไรอาจจะไม่เยอะ หรืออาจไม่ทำกำไรแล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิเคราะห์งบการเงินสำหรับการซื้อขายหุ้น หวังว่าสิ่งที่มินสรุปไปนะคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้กับการวิเคราะห์งบการเงินของหุ้นตัวหน้าที่กำลังจะซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปดูหน้าสรุปงบการเงินโดยรวมของหุ้นตัวนั้น แล้วก็วิเคราะห์งบดุล และดู มูลค่าต่างๆ ให้ถี่ถ้วนเพื่อที่เราจะ ลงทุนในหุ้นที่ถูกตัวและกำไรในอนาคตค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย